กลับบ้านได้พี่น้องกลับบ้านดีป่าลูก
เกือบก็บ่ใส่บ่
เลี้ยงเต๋อ
อืม กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีอาปะลุงสบายดีเบิดสมองสุบอน สบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ สบายดียามเช้าๆพี่น้อง
มัน
คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกับเฮาคือเก่า ที่ส่งสาวหล้าบ้านนาพี่น้อง เจ้าอีไปใส่
ไม่ยาก
ไปให้นา ไปให้ยังให้นา
เกี่ยวเขา
มื้อนี้ก็น้องเบิ้ลก็สิไปเกี่ยวข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวก็จะเป็นมื้อสุดท้ายเลยแหละ เห็นบ่เหลือนาเขิงไห้พี่น้อง
เนื้อไห่
เหลือนาเขิงไห้ก็คือสิแล้วเบิดแหละปีนี้ มื้อสุดท้ายเลยเนาะพี่น้อง มื้อสุดท้ายของปีนี้
เขากระเบิบ
บรรยากาศยามเช้าๆ ตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง ไปยัง เจ้าคือบ่ถือเกี่ยว
มันคือกู
หามถือกุบ หามถือกุบให้ไผ
ไอ้แม่
ถือกุบให้อีแม่ น้ำหมอกระตกแห้งๆจนเปียกเบิด <laughs> เฮ็ดหมวกมาเหี่ยเบิดเลย
นั่นแหละ
ทำแล่น
มือตึงมันกะฮะ ก็จะดุมันมา แน่ไทยกี่ต้ม แน่ไทยกี่ต้มมันเลยนะ
น่าสว่าก็แล้วเบิดกูให้เลยพี่น้อง เหลือแต่ถงไกลๆพูนบ่ ไปยัง
แม่
หืม
กี่ต้มมันบนเปื้อนเล่าลิ้นใจละอันนี้
ที่ต้มเปื้อน
ดื้อพาเขาไปเอง
นาเฮายังเขิงไห้ เกี่ยวบ่แล้วเมื่อวาน มื้อนี้ ต้องเอาให้แล้วงัวสิชน งัวสิของค้าเอาเอาเอา ไปไหนได้ ไปยัง
มันเยอะ
เจ้าก็สิเกี่ยวบ่เขา หึ น้ำหมอกระตกแห้งแห้ง
น้องอ่ะ
ยังกระเบือหน่อยพี่น้อง เกี่ยวแม่ได้สะหาม ลงไปยังอ่ะ
เอาแม่เรือ
เอาแม่งกระเบือ
หมู
มึงเขาจนออกลูกออกหลานไปเลย
กัน แม่กระเบื้อ เฮ้ยกันแม่กระเบื้อ
เด็กๆลงมาก่อนเลย ฉลายมาเกี่ยวซอย เอาเมียนกุบแหม่มา
อืม อืม
นี่เป็นกระเบือ
ใช่ มาสิเอาให้เขาแน่
เอาลงไปเอาหน่อยไหมมันสิได้อยู่มันก็บินไปหรอเนี่ยมันมีปีก
ตกกระตามันก็ได้
น่ะถ้าจับสมันบินไปเลย มาไว้
อ่ามันมาไหม
อืม
จ้ะ
บักลาถ่าเก็บแมงมันอยู่ข้างหน้านี่เด้อ
แม่เออเน่าหลังมาแล้วเอาขุดมันก็ว่าดื่มมันได้แล้วแม่
อืม
เอาขุด
น้ำให้หน้าก็ยังทะเลบกจ้ะ สิบบกดอก
แต่หัวใจ
อีหยัง มาถาเป็นกำลังใจอยู่ข้างหน้าเห็นยัง เห็นหูหัวใจ โอ้ย บักหลาไปเลี้ยงงัวผู้ผู้งัวเฮาอยู่
กับหัวใจ กับหัวใจกับหัวใจ กับหัวใจกับหัวใจ เอา เจ็ด เป็ด กับหัวใจ จะนั่งอยู่แบบนี้แล้ว
กันคือบ่ใส่เสื้อแขนยาว
กับหัวใจ มันเป็นแบบนี้
เกี่ยวไปทางใดนี่ เกี่ยวไปทางถือไปผูบ่
หัวใจ งานนี้ มามาหัวกับบ้าว่า
สบายดีอีกรอบพี่น้อง เกี่ยวเขาผู้เดียว เด็กๆไปโรงเรียนมาเลยพี่น้องคนน้องกันก็ไปปั่นเขา เรือเขาเกี่ยวคนเดียว ลมเย็นเย็นพี่น้องเอ้ยเผื่อสิแล้ว จนสวย น้องเบิ้ลก็มาถ่ายเพื่อนเลยพี่น้องเอ้ย สำหรับ เขา ปีสองพันสิบเอ็ดเท่ากะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้แล้วเบิดกูให้กูขั้นพี่น้องเอ้ย แล้วเบิด ถงเลยของเฮาเนาะบ่เหลือจังไห้เดี๋ยวตอนแรงเฮาก็สิมามัดเพราะว่าเขาเฮามันก่อยเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิมามัดขึ้นไปปั่นหรือว่าไปนวดเนาะแต่ธงเขายังทันแล้วก็ยังลายอยู่พี่น้อง แต่ธงแล้วก็ลายเนาะ <laughs> บ่ได้หน้าลายก็บ่แล้วคือว่าแหละ บ่ได้หน้าหน่อยก็แล้วเนาะ โอ้ยมีแฮงเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้พักผ่อนสักที มีผู้จ้างเฮาก็ไปรับจ้างแล้วบัดนี้ หน้าเขาแล้วเลยเนาะ เดี๋ยวตอนแรกเขาก็สิมัดเลยพี่น้องเฮ้ยเพื่อนมันหยุบจักหน่อยเขาก็สิมัดเพราะว่าหมากมันกรอบไปเลย โอ้ยสำหรับปีนี้ก็คือสิย่างเท่านี้แหละพี่น้อง ยังหน้าให้เดียวนี่แหละที่ยังทันเลยมัด ให้อื่นเขาก็มัดแล้วเบิดแล้ว ลมก็แห้งอะไร เสียงลมพี่น้องเลย เดี๋ยวเขาก็สิ กลับบ้านเมื่อหาน้องเบิ้ลเลยน้องเบิ้ลเมื่อถ่ายอยู่เฮือน เพราะว่าน้องปีกับน้องกันเพิ่นไปเฮียนเลยเนาะพี่น้อง เพิ่นก็อยู่เฮือนถาแม่คนเดียว เฮาก็ เกี่ยวเขาอยู่ไหหน้าคนเดียว บ่มีผู้ใดสอยเลยพี่น้อง ฝนก็สิมาก่อนหมู่ ว่าฝนเมฆฝนหรือเมฆลม แต่ว่าตอนนี้ลมแห้งขนาดนี้ เฮาก็สิขึ้นมาหาน้องเบิ้ลอยู่เฮือนก่อน ถงทางในยังเขียวก็มีเลยพี่น้องที่เพิ่นใส่เขากลางมันก็ยังเขียวเนาะแต่เฮาใส่มีแต่เขาดอเบิดหน้าเฮา ใส่เขาดอเบิดถงก็เลยสุกเบิดถง เอาเป็นว่ามื้อนี้มื้อสันวันดีกันแล้วกันเนาะพี่น้อง แล้วหน้าแล้วเกี่ยวเขา สิได้ นอน พักผ่อนสักที หารับจ้างแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ไปเกี่ยวซอยผู้ที่เขามาซอยเฮา ผู้ที่เขายังทันได้แล้วเขามาซอยเฮาเฮาก็สิได้ไปซอยเขาเจ้า ไอ้เฮียเบิ้ลไปไหนแล้ว เบิ้ลเอ้ย เมื่อวานนี่ก็ให้หาเด้พี่น้อง เมื่อวานนี่ก็แม่หา ไปซื้อขนมอยู่ร้านค้าบ่บอกแม่แม่ก็เลาะหา อยู่กับแม่สองคน อยากกินหมกเผา เผาก็ดกอยู่นะพี่น้อง แต่บ่มีปัญญากินมันอยู่สูงเสียเหลือเกิน บ้าน อยู่ไสแล้ว น้องเบิ้ลไปไสแล้ว เขาเฮาพี่น้อง คนขึ้นมาเอาเขาเมียนอยู่ในเฮือน เพราะว่ากันบอกเขาเมียนอยู่ในเฮือน ฝนตก เบิ่ง มีทุกซอกทุกมุม <laughs> ทุกซอกทุกมุมของเฮือน อันนี้เขาเจ้าพี่น้อง เขาเจ้าก็สิได้ประมาณ สามสี่สอบนี่มั้ง หน้าสีไห้หน่อยๆเนาะ เบิ่งอันนี้ อันนี้มุมเขาพ้นตกห้ำของเฮา พ้นตกห้ำเขาเฮากัน เอามาตากอย่างใหญ่พี่น้อง เบิ่ง จน บ่มีหม่องอยู่พุ่นแหละมันบ่แม่นอันนั้นดอก ตากเมียน บ่มีหม่องให้อยู่เลยพุ่นแหละ มีแต่หม่องเขาอยู่ <laughs> เบิ้นเอ้า น้องเบิ้นไปใส่เลยพี่น้อง ใช่ <laughs> ใช่ พี่ว่าฉันได้ยินแต่เสียงใช่ ว้าย <laughs> เห็นแต่หัวปลาออกมา
ไปแล้วพ่อค่ะอยู่ที่ สบายดีพี่น้องสบายดีป่าลูก
ได้อีหยังบัดนี้ <laughs> ได้อีหยังเอามาให้พี่น้องเบิ่งดู ปอติ่ง ได้ข้าวจีหวานของโปรด <laughs> ของโปรดน้องเบิ้ลเอามาเบิ่งดูเบิดถุงหนามาให้เบิ่งเอามาให้พี่น้องเบิ่งของโปรดน้องเบิ้ลซื้อหาพันนี่ กินคนเดียว เศร้าบาทหาก้อนพี่น้อง หาพัน
มันที่มาแต่ประกอบอย่างนี้
<laughs> ซื้อมาแต่ปักสองมันจะมีถุงละสิบพันหรือสี่สิบบาท
เขากิน เขากินต้น
น้องเบิ้ลกินมือเดียวเบิดแบบนี้นะพี่น้องของโปรดข้าวจีหวานเนาะ หรือว่าขนมปัง
เออปีกู เออปีต้นไม่ได้กินน้ำเฮา
โอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบสำนี้เด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปนะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสลาบรรณานำเด้อพี่น้องพี่น้องอยู่ดีมีแฮงเบิดทุกหม่องทุกบ่อนนะบ๊ายบาย
ไปเพียงกับใบเบอร์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย